mingala ba mingala ba suey myo a long teng chen a long din ni cha ma pa ma hin la chat pya me naw shin din ni ya pa ma sa ka pya me naw ta kei cha ma pya ma song ma ton sen lai cha ma la tong ban ma lai shin ta kei da pho piew kun naw din ni cha ma nga hin la chat pya ba de ma ti nga cha raw cha ma le na me a มขาะตาวนอแต่แม่อ้ายย่าตาจะดอกปะทุง,งานเน,น,นี่ยตุตุปะเปะชิดิเน่ปะมะหินเนาะงาหินละชัดแจ่แมะเปะโลเมียวนี้ในชัดมาแลเซเนาะจม่าแลตุตุตะชัดแมะไล่จิบาละบ้าซ่าดอกแมะเนาะชิอะยินซ้องจะดอกงายินแท้แมะมีรมพูอินเด,ด่แลย่าละชิงายินแท้แมะเนาะ ดีนี่จะมางานนักกองเวลาเลยเช่นงานแทพีิวีสิจะมาจตุนีเนาะขอขอตัดนี่ค่ะจะมาเราขอไปไหมเนาะเช่นแต่แกจะมาเนี่ยมาขอตัดผู้ส่จะมาเลยอ่าชสาสกาในไปย่อเราไหมเนะาะต่สเปรินลามติวเนาเช่นจะใครค่ะ พี่ดอตาเป็นลมิวอคอแล้วมัตีจะมาแลเมตัวพี่เนาะโขขาโขขาโขขาแท้ตัวหมตาตาแล้วตุนมัมเมเมตัวไี้เช่นมุ้ยๆเลยเปเนาะไอหาชาสาการอรใบมะกรูดโรคคอแดนเนาะใส่ใบมะกรูดเข้ากันพี่ดอตีมาไงยั่ตีเซิง แต่แม่อันนี้ยอวเนาะแท้ไหมพี่รอาตาไงายองตีเช่าแย่ไงยองตีไงยองตีเซงเง่ไงพี่เรเจช่ตัวนี้เนาะตุ่นท้องบีแท้ไหมอย่าอรออาซาบาราในตะขาแท้แท้ร่บไปเนาะหินชมองซิหินชมองแท้ไหม อยายใจสินแล้วอยายแท้เนาะพี่รอกาปี้สินกาปี้กาปี้แท้ <laughs> แหม <laughs> <laughs> ใจแต่เลาะแค่ลอยยาอยู่แต่แมจะจม้าเราง,งานมาโซโลอยายได้ตึกบ่แท้ยังบ่เนาะพี่รอตาอ่ากําลังมีคอเลม่มติเนาะ เสียส้ยวขาวเสี้ยวขาวลูกคนสกาเลย์โยอะไรเนาะตาอ่า,อาสอดหอยส่วนเป็นลมโยขอแล้วขยุสีขยุสีแน่แน่แท้มั้เช่นนี่ดอกงานมีายาเย่แนแน่ๆแท้ไหม จ้มงสิจ้มงแลยแนแท้มั้ยเน่แนแท้มนเนาะสิีดตาตามาชีติมาชีดีแม่สิมาเกี้งซุกใส่เขากะเอเท่ตัวนมันเนาะิิมามาชีดีเท่ต้อนมนเนาะพี่ด้ออะคั่วอ่งเท่พี่ีสิเย่ท่แม่สิ เดี yeah, ๋ยวอมยายไม่เทเลยยายเนาะสิกระพี่ได้ซีนติงง้าเราเจ็ดละเลยน้อยเลยไปเอ๊ะติมาติตะเปกาเราซินตอไว้สิพี่มีซีนติดหมิวออกทามั้ยพี่เรามีปุ้งปางามมีเราทาไปมาจะมาเราเปลี่ยนลาชื่อแม่เนาะสิ

Nhan con này xin đại gia ta Xin xin sát sát Ngập bị anh muối muối lên Mà nó Tụ ạ ta Tụ ạ ta ở ngay anh nó suy nó Bà thu Nga nè tụ tụ xin Sao Sao này xin จะมาเย่ยูทูบไล่เย่อาเป้โปิเนะาะไล่อ๋อพี่ดอสับสกให้ยออเนกเป้บาเชนติติตดที่ว่าเราจะมาเลยลาอาเปเนี่รูลาจีเนี่รูเซนเนาะจะมาเลยอายานเจสุตินไปเลรชินมิงกะลาบาเชนจะมาเปียวมาโซม,มาเนาะลูกโปโลกนี้มาต้องเ็จแล้วต้องบานไปเลรชิน